สวัสดีค่ะ เราพาทุกท่านข้ามฟากไปยังเกาะอังกฤษอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ The Sun รายงาน อ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าววงในพระราชวังอังกฤษ ที่กล่าวปฏิเสธว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ดุกและดัชเชสแห่งซัสเซก ไม่ได้มีการนำธิดาองค์น้อย ลิลิเบธ ไดอาน่า เมาท์แบตเทนวินเซอร์ ที่เพิ่งลืมตาดูโลก เพื่อให้สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง แห่งอังกฤษ ได้ทอดพระเนตร พระราชปนัดดา หรือเหลนองค์ล่าสุด ผ่านทางวิดีโอคอล ตามที่มีเพื่อนคนหนึ่งของทั้งสอง อ้างกับนักข่าวของ People แต่อย่างใด ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน แหล่งข่าวคนหนึ่ง เผยกับ People ว่า เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน รู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก และไม่อาจรอที่จะให้สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ทรงได้ชื่นชม ภายหลังเมแกนออกจากโรงพยาบาลในแคลิฟอร์เนีย หลังมีประสูติการเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ด้านแหล่งข่าวในวังอังกฤษ ซึ่งปฏิเสธเรื่องนี้กับ Mail on Sunday ยังบอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนไม่ได้มีการวิดีโอคอลกับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ซึ่งบรรดาเพื่อนๆของทั้งสองได้สรุปเรื่องที่พวกเขาเข้าใจผิดกับนักข่าว อย่างไรก็ตาม สำนักพระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอนไม่ได้มีการออกแถลงการณ์ในเหตุการณ์นี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากไม่กี่วันก่อน สำนักพระราชวังอังกฤษก็ไม่มีการแสดงความคิดเห็น กรณีที่เมแกนและเจ้าชายแฮร์รี่ อ้างว่าได้ทูลขอพระบรมราชานุญาต จากสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแล้ว ว่าจะขอใช้ชื่อลิลิเบธ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของพระองค์ในวัยเยาว์มาตั้งชื่อธิดาของทั้งคู่ แต่ทว่าไม่นานต่อมาแหล่งข่าวในวังปฏิเสธว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนไม่ได้มีการทูลขอพระบรมราชานุญาตในการใช้ชื่อลิลิเบธแต่อย่างใด